สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีได้รับของฝากจากพี่ต้อมค่ะ ช่องพี่ต้อมรักการปลูกนะคะ มาเปิดดูกันค่ะว่าพี่ต้อมส่งอะไรมาให้ พี่ต้อมนี้เป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆเลยค่ะ จะคอยส่งของดีๆมาให้น้องๆตลอดเลย แล้วก็จะคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่ดีมากเลยค่ะ พี่ต้อมได้ส่งกิ่งมะนาวพันธุ์ดกพิเศษมาให้นะคะ บีได้รับแล้วนะคะ พี่ต้อมกิ่งมะนาว บีจะรักษาให้เลี้ยงให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ของบีนี้ใช้ระยะเวลาการส่งรู้สึกว่าจะหลายวันนะคะ ใบของเขาก็รู้สึกว่าจะเหี่ยวๆร่วงๆนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเอาลงกระถางนี้บีก็ต้อง เด็ดใบทิ้งนะคะ แล้วก็เอาลงกระถางค่ะ ขอบคุณพี่สาวที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ที่ส่งมาให้น้องค่ะ เดี๋ยวบีจะดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ต้อม